เฮ้ยเอามาเจ้าว่าโอ้โหโคตรไกล
เอายิงยิง
หือ เพิ่มเพิ่มโดนกินแล้วกันนะโดนกินละ
กระเด้ง
เล่นไม่ได้เออดื้อ
เลยเลย เอามาแกนเอามาติด
เอามาเออ
อันนี้เล่นเล่นกินกันแต่ว่าหรือว่าหรือว่าหรือว่าจะได้
เล่นกินแต่
เจ๊
เล่นกินแต่เพิ่มมีกี่เกมเดี๋ยวนี้
ห้าสิบแกน
ของบอลเหรอ
หน่อยเดียว
สิบเจ็ดแคน อู้
เข้าหลุม
หือเอ้ย ยังมีกันกี้กี้นี่คือย้ายย้ายบ่
อืม ดูอี
เรียบร้อยโดนบอสกินทำแล้ว
ก็หายกันจ้า
เอาหายก่อน ให้บอก
เอาแหละ
อู้
โห
มัน ไอ้
อือหือที่
หนึ่งเก้า
อย่างเท่าสมมติว่าสมมติว่า ไอ้บอส
โดน
กำกำให้บอส ให้บอสบอกว่ากีนี่ ให้บอสบอกว่ากีนี่เขาต้องย้าย
ที่ก็ต้องถอยหลัง ต้องถอยหลัง
ถอยหลังอ๋อ
มาดู
ที่
สองเก้า
อืม
ไอ้มันกระเด็น
ได้มาได้
สอง
ไหน
อืม
โดนหูเป๊ะๆติดหนึ่งแกน
ติดแม่งแกน
ไอ้มันเป็น เนี่ยที่นี่เล่นแบบเหมือนกับที่แบนนี้
วันนี้ให้เป็นกระเรืองเนี่ยออกหมดตุ่นเนี่ย มา
หลุมแตะหลุมแว่ ไอ้ใครยิงบ่เข้าหลุมนี่ก็เป็นจังแว่มั้ง
อ๋อดี โอ้ โอ้ข้อหลุม
ไอ้ยังเราแบบมันยิงเอ๊ะหนีซื่อ
มีแกจะบ้านบ้านเนาะเออตายแล้ว
กี้
หนึ่งเก้า
มีเออมาขนาดไก่ขนาดยังกี้อยู่
อู้
บาโดน
กี้ ดู
กี้
หนึ่งเก้า อุ้ยกี้
บาโดนบาโดน
ไอ้ใกล้ๆยังบ่โดนเนี่ย
ยิงมาอยู่
ให้ก่อน
อืม
ไปก่อน
เล่นสามคนได้ไหมอ่ะ
มีแก้วอ่ะ
เล่นได้
ไม่ใช่มันเล่นว่าเล่นได้ไหมสามคนอ่ะทำมาได้อ๋อ
เล่นได้ เล่นได้ทุกคน
เอาได้
ข้อหลุมอู้ข้อหลุมแตกหนึ่งแตกหนึ่งเข้าจังหวะนี้
ถึงใคร
เอา มาโดน
อู้
โอ้ทีเมื่อกี้ทีเมื่อกี้ยังโดนรอบนี้บ่โดนเหรอ
นี่มันพลาดมันพลาดเอง มันแค่มันแค่ อ่ะมา บอกว่าเนี่ย ข้อหลุม เอาจริง มาดูจะได้กับมาดู
อี
สองเก้า
หนึ่งสอง
มาแล้วเหรอเฮ้ย
พี่